All right, let's take whatever these guys have.
เก็บอาวุธห้าดาวนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากมาย <laughs> พูดไปเดี๋ยวก็ไอ ช่วงนี้คอไม่ดี ถ่ายคลิปไปเล่นติดช่องนะครับ อันนี้เป็นเก็บไททัน รอบนี้ไททัน มีไททันกับหมาซอมบี้สองตัวนะครับ รอบนี้เป็นไททัน ผมค่อนข้างชอบไททันมันเก็บง่ายนะครับ แค่สามสิบตัว เออสามร้อยตัว แต่ว่าอยู่ที่ปืนเนี่ย ถ้าปืนมันไม่ดี ให้ใช้ปืนที่มันเบาๆ แล้วเรามีปืนเบาก็ใช้ เอ่อ พวก ปืนพวกเนี้ย สอดเลือดให้ แล้วก็ดูแผนที่ที่มีเจ้าตัวไททันตัวเล็กเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีแผนที่เยอะ เพราะฉะนั้นเลยไม่แนะนำแผนที่เลือกเอาที่เราชอบที่เราไปไหว แต่แนะนำแผนที่ที่ไม่มีวัวกระทิงจะดี <coughs> เอาแค่มีไททันยักษ์ก็ได้ มันยิงได้ แต่ถ้าวัวกระทิงเนี่ยมันเยอะ มันชอบวิ่งเข้าถึงตัว เราจะต้องเสียเวลายิงเยอะมาก เพราะว่าเลือกแผนที่ที่มันมี <coughs> ประมาณนั้นมีไททัน หรือว่าถ้าไม่อยากเครียดมากก็ไปแผนที่ต้นๆ ที่ไม่ต้องโหดมากก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ปืนผมพอ เพราะมันเป็นปืนยิงลูกระเบิด ค่อนข้างจะมีปืนที่ <coughs> damage ของปืนมันแรงอยู่แล้ว พอดีไอ้เจ้าตัวยิงลูกระเบิดตัวเล็กผมมันไม่มีของดีเลย มันมีแค่ของขั้นสีเขียวผมเลยไม่อยากอัพ เลยอัพแค่สีขาวมา แต่ว่าโชคดีว่าได้ไอ้เจ้าตัวหัวระเบิดที่มันค่อนข้างจะดีมาอันหนึ่งก็จะเป็นสีทองของฟรีนะครับ ก็ค่อนข้างมี damage ที่แรงอยู่ ถ้าคนที่เขาเติมเงินเขาจะมีพวกแรงๆ อันนี้ก็เก็บง่ายสบายไม่ต้องเครียดเลย ปล่อยยาวได้ ไม่ต้องมาช่วยยิงเลย โอเค น่าจะเกินห้าสิบตัวแล้ว โอเคครับ มาเปิดครับ ไม่มีอะไรครับ ก็มี อาวุธสามดาวสี่ดาวแล้วก็ห้าดาว อาวุธห้าดาวก็จะเป็นสีเขียวก็มีโอกาสได้อาวุธพิเศษนะ อาวุธที่กลางๆ ไม่ใช่อาวุธที่เป็นสีแดงนะ อาวุธที่ของฟรีเราหาไม่ได้ก็มีโอกาสอยู่เล็กน้อย เคยได้สักครั้งหนึ่งมั้ง เป็นนาปาล์มลูกกลมๆนะครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรพิเศษ ที่ว่าเคยได้เคยได้นี้มา อ่า ที่เป็นนาปาล์มนะครับ มันไม่ได้ดีนะครับ แต่ว่ามันก็พิเศษก็คือมันหาในกล่องฟรีไม่ได้ นั่นเอง ก็เลย เปิดมาหลายรอบ แต่ก็ไม่ได้เห็นพิเศษอะไรมากมายสำหรับ อ่า ไอ้เจ้าอีเวนต์แจกห้าดาวนะครับ แต่ห้าดาวก็ยังดีฮะ อย่างที่บอกนะครับ มันเอาไว้อัพนะครับ เอาไว้อัพขึ้นหกดาวได้นะครับ โอเคครับ ถ่ายคลิปเล่นติดช่องนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ